สวัสดีครับผมนายยักษ์วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ครับ แมพ Solo Leveling ครับ
จาก hunter rank E สุดกระจอกที่ใครๆต่างก็ดูถูก ใครมาด่ากู สู่ hunter rank S ที่ใครๆต่างก็หวาดกลัว โอ้โคเตเลยครับพี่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 เท่จริงๆครับพี่ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับผม นายยักษ์สุดหล่อเท่ <laughs> เกลียดเสียงตัวเองว่ะนะทุกคนตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับ map ที่มีชื่อว่า arise crossover นะ เป็นแมป solo leveling เลย ที่ผมกำลังติดงอมแงมอยู่ในตอนนี้ ผมไปแอบฟาร์มมาเรียบร้อยละ แล้วตอนนี้ผมจะมาสอบเลื่อน rank ดูความแข็งแกร่งผม โอ้โหต่อยประธานตายเลย <laughs> ประธานตายเลยแม่นะ โอ้จบด้วยฝีมือไอ้ยักษ์เอง นะ โอเคนะทุกคนการที่จะเลื่อน rank ได้ในเกมเนี้ยนะ ทุกคนต้องมาที่นี่ มันเรียกว่าอะไรศูนย์กลางแล้วกัน มันจะอยู่ในโซโล่แลนด์ เข้ามาแล้วนะ ทุกคนให้เลี้ยวตรงนี้นะ ที่มันมีเคียวอ่ะ แล้วจากนั้นก็เลี้ยวมานะไอตัววัด rank อ่ะมันจะอยู่ตรงนี้นี่ rank E นะ จะเลื่อนเป็น rank D มีทั้งหมด 20 ห้อง ใช้เวลา 10 นาที เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะ นี่กดสตาร์ทเลยกดเลยนะทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ใน dungeon แล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปสู้ dungeon นะ เราต้องเคลียร์ทั้งหมด 20 ห้องนะ เพื่อจะเลื่อน rank อ่ะ เป็น rank จาก rank E อ่ะ เป็น rank D ใช่ใช่ rank D นะ เริ่มสู้กันเลยนะ นี่แล้วก็ไล่ตีมอนไป ชิวๆ เอาล่ะ ผมคิดว่าห้องนี้เป็นห้องสุดท้ายเจอบอสละ นี่ อีกริสุดหน้าเกมขามโอ้โห มาแล้วนะ มาเลยอีกริ ฉันจะสู้กับแก เพื่ออัพแรง เอา ฮะ ง่ายๆงี้เลยเหรอกระจอกเกิน เอานะทุกคนตอนนี้ผมเลื่อนจาก rank E เป็น rank D เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เท่ขึ้นเยอะอ่ะเดี๋ยวต่อไปผมจะอัพ rank จาก rank D เป็น rank C ใช้ทั้งหมด 20 ห้องกับเวลา 10 นาที ผมคิดว่าไม่น่าคณามือผมไปเริ่มกันเลยนะ เข้ามาใน dungeon แล้วนะ ตอนนี้ เป็น map ของนารูโตะไม่ได้เก่งนะ map ไอศัตรูที่มาจากดินแดนนารูโตะนะ ห้องสุดท้ายเปล่าวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยมาแล้วบอสหุย มันชื่ออะไรวะเพนปะไม่รู้ ไม่ได้ดูนารูโตะไปสู้เลยไปสู้เลย นี่ไม่ได้เก่งนะ แมะให้ <laughs> ตายเลยเว้ยโอ้โหไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้เนี่ยโอ้โห ไม่กระนามือพี่อะครับน้อง ตัดมาอีกทีโอ้โห พี่หล่อขึ้นเยอะเลย นี่ไปเปลี่ยนชุดมาพี่หล่อไหม <laughs> โอเคนะเดี๋ยวผมจะอัพจาก rank C เป็น rank B นะ ก็เหมือนเดิมเลย20ห้อง10นาทีไป นี่นะก็ยังเป็น dungeon ของนารูโตะเหมือนเดิมนะก็ไม่ได้เก่งขึ้นเลย แล้วเราก็เจอบอสตัวเดิมนะ ก็ คงไม่มีอะไรต่างจากเดิมสักเท่าไหร่นั่นแหละเหมือนเดิมเป๊ะ ตัดมาอีกทีพี่ rank B เป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปพร้อมเลื่อนเป็น rank A ไปโอ้นี่หมุนให้ดูพี่เท่ไหม <laughs> นี่นะก็เคลียร์ dungeon ไปเรื่อยๆนะเป็นของวันพีซนะรอบเนี้ย ก็ไม่ได้เก่งอะไรเท่าไหร่พี่ตบทีเดียวตายหมดอยู่ดี ก็ตีไปเรื่อยๆนะเคลียร์ทั้งหมด20ห้อง โอ้โหเปื่อยอะบอกเลยคลิกจนเปื่อยแต่ยังดีที่มี auto click แล้วเจอบอสแล้วไงเป็นมีฮอกตาเหี่ยวสุดโหดนะโมเดลถือว่าทำมาได้เท่เลย ไอยักษ์ level up แล้วเย้เฮ ไอยักษ์ level up แล้วยูฮู เอานะทุกคนตอนนี้ผม rank S ละพร้อมเลื่อนเป็น rank SS สุดโหดที่ใครๆต่างก็หวาดกลัว นี่นะยังเหมือนเดิมนะ มี20ห้องกับ10นาที ทันไหมเนี่ยปะ โอ้โห ถึงว่าใช้เวลา นานพอสมควรนะเหลือ3นาที ก็สู้บอสนะ ถือว่าหืดขึ้นคอเลยแหละ โอ้โหแล้วดูดิ ตีบอส รถวันไหนวะน่า โอ้ rank G จะไหวไหมเนี่ยเรา ก็ สู้ๆไปตอนนี้ ตีไปเรื่อยๆนะ กว่าจะตาย แต่ก็ใช้เวลาไม่นานนะ จาก 3 นาทีเหลือ 2 นาที 30 ก็ไม่คณามือพี่อยู่ดีอะน้อง มีโหดกว่านี้ไหมฮะ โอ้คนเบียวเลยครับพี่คนเบียวเลยคนเบียวเลยครับพี่ไม่ได้เท่เลยครับคนเบียวอ่ะคนเบียวอ่ะโอ้คนเบียวอ่ะใครมาแต่งชุดให้ว่าคนเบียวเลยคนเบียวคนเบียวคนเบียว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 พ่อกูเวียนหัวละหมุนอะไรนั่งหนาโอ้โห เอานะทุกคน ตอนนี้ผมก็ไปเปลี่ยนชุดมาแบบเต็มยศเลยนะ ตอนนี้พี่แรง SS แล้ว โอ้โห โอเค เดี๋ยวพี่แบบ อยากลองว่ะ แรง G มันขนาดไหนวะ อยากลองของไว้แรง G เหรอ20 ห้อง 10 นาทีกูอะไรอ่ะกดมาดิ เฮ้ย ถือว่าสู้ได้นะเนี่ย ไม่ได้เก่งนี่หว่า นี่ตีแบบ เลือดหายอ่ะ ตีทีเลือดหายอ่ะ แต่เหมือนเวลามันจะไม่พอเลยว่ะ จะพอปะวะ อ่ะลองสู้ดูเผื่อได้นะเผื่อแจ็คพอต โอ้ไม่นะจีบหายแล้ว เวลาไม่พอแม่เมย <laughs> ไม่ทันว่ะทุกคน ชวดแรงจีเลยว่ะโอ้ ต้องไปฟาร์มมาใหม่อีกเหรอเนี่ย โอ้นี่พี่ก็ฟาร์มนานแล้วนะ โอ้จบแล้ว อ่ะคลิปนี้ก็ถือว่ามีเพียงเท่านี้แหละมาสอบเป็น rank SS rank G แม่งไม่ไหวว่ะ <laughs> สำหรับใครที่ชอบก็ อย่าลืมกดไลค์นะ กดไลค์เยอะๆ กด sub ด้วย โอเคป่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวพี่จะมาแก้แค้นกับการอัพ rank G แน่นอนสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว bye